สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มาบำรุงสะระแหน่ของ สาม เอ หน่อยสิ อันนี้ของ สาม เอ โตช้านะ เขาโตช้าแต่ก็โต นี่ พอเขาโตมาประมาณนี้เราก็จะบำรุงเขาด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้น้ำประมาณสอง สองลิตรกว่าๆเขย่าเรียบร้อยแล้ว เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เทไปหน่อยเดียว กะเอา ไม่มีสูตรตายตัวเด้อ แล้วรดราด ช่วยบำรุงราก ขอให้เป็นเมล็ดพันธุ์ โอ พี นะ ไม่ใช่ เอฟ วัน นะ อืม โอม จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวย ให้มาลง เสน่ห์ ต้องใช้คาถาเลยนะ เป่าคาถากันอ่ะ นี่ ต้นกล้าพริกเอาซะหน่อย อืม เนี่ย เอาพริกบริเวณหวานไว้ ต้นกล้าพริกของเราเองเมล็ดพันธุ์ของเราเอง อุ้ย เดี๋ยวกัน อุ้ย แตกยอด นะกิ่งของมะกรูดนะจ๊ะ แตกยอด หลายคนยังไม่รู้นะ มะกรูดเขาตัดกิ่งปักชำได้เหมือนมะนาวมะนาวนั่นแหละ อืม แตกยอดแล้วแตกยอด ตัดแล้วมาทิ่มๆเลย ตัดใต้ข้อแล้วทิ่มลงดินนะเว้ย ไม่ติดก็ปักใหม่ วันนี้อะไรเนี่ย เงาะ เนี่ยเมล็ดพันธุ์เงาะ นี่เงาะนะ อ่ะ ใส่หน่อยเด้ กินอะไรก็เอามาปลูกมาเพาะ โรค คือเป็นโรคเสพติดการเพาะปลูก เสพติดการปลูกผัก อุ้ยนี่ก็ อ่ะ บำรุงหน่อย อะโวคาโดเพาะจากเมล็ด อันนี้กระท้อน อ่ะ บำรุงหน่อย เฮ้ย นี่เงาะหรือกระท้อน อันนี้ใบนี่น่า น่าจะเป็นเงาะอะ ต้นเงาะ <laughs> กินอะไรก็ชอบเอามาเม็ดมาเพาะไง ไง ปลูกปลูกเข้าไป เหนื่อยก็พัก ชอบกินอะไรก็หามาปลูกกันเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปละเด้อ ตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ